อันนี้เป็นชุดน้ำยาล้างจานจากธกสนะคะ ไปหาซื้อได้ที่ธกสนะคะ ในราคา สองร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งสามารถทำน้ำยาล้างจานได้ สิบแปดถึงยี่สิบ ลิตรนะคะ ซึ่งในถุงเขาจะมีรายการ ส่วนมีรายการมีมีขั้นตอนเตรียม แล้วก็มีวิธีทำให้นะคะ เราสามารถทำตามได้ อันนี้ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ เอ็น เจ็ดสิบ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็กวนไปในทางเดียวกันนะคะ ให้เกิดเป็นสีขาว ลองดูนะคะ นี่คือ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ กวนไปกวนมาแล้ว คือมันจะเป็นสีขาวนี้กวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆประมาณห้านาทีให้เป็นสีขาวนี้กวนไปในทางเดียวกันนะคะ อันนี้น้ำสามลิตรนะคะ กับเกลือหนึ่งกิโล อันนี้กวนให้ ละลาย โอเค อันนี้น้ำห้าลิตรกับสีผสมอาหารนะคะ สีเหลือง ส่วนอันนี้น้ำห้าลิตร ผงฟองแล้วก็กดมะนาวนะคะ กวนให้เข้ากัน ส่วนอันนี้จะเป็น เอ็น เจ็ดสิบ ที่กวนไปแล้วนะคะ กวนไปในทางเดียวกันนะ ใส่น้ำเกลือลงไปนะคะ มันมีอยู่ทั้งหมดสามลิตร ใส่ไปแค่สอง ในกระบะที่มี เอ็น เจ็ดสิบ อยู่ สอง อ้าวเฮ้ยเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วสองลิตรปัดโทษ ลิตรหนึ่งได้ไหม สองก็สอง สองลิตรใส่ลงใน เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ กวนค่ะ กวนต่อ กวนต่อ กวนไปนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะ วางได้แล้ว เดี๋ยวน้องก็จะออก โอเคนะคะ ทีนี้ก็ใส่ส่วนประกอบที่เหลือ อันนี้น้ำห้าลิตรผสมผงฟองผสมมะนาวเทลงไปเลย เทลงไปเลย ส่วนอันนี้ น้ำห้าลิตรผสมสีอาหาร เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ นี่คือ น้ำเปล่าห้าลิตร เอาหัวเชื้อมาค่ะหัวเชื้อมาสองโอเค อันนี้เป็นสารกันเสีย ทีนี้ก็กวนค่ะกวนกวน เอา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 กวน ไม่นะไม่ไม่ กวนค่ะกวนกวน กวนนะคะกวนกวนกวน เฮ้ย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  ยังไหวยังไหว กวนนะกวน น้ำเกลือหนึ่งลิตรสุดท้ายใส่เข้าไปเลยค่ะ รออะไรอยู่ครับพอแล้วโอเคอันนี้ เอฟ ยี่สิบสี่ นะคะสารกระจัดความมัน เกือบลืมไปค่ะเกือบลืมคิดว่าเสร็จแล้ว ใส่ไปเลยนะคะใส่ไปเลย แล้วก็ กวนนะคะกวนเหมือนเดิมค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้สักสี่ถึงหกชั่วโมงแล้วค่อยมาดูนะคะ มันพร้อมใช้งานแล้วสี่ถึงหกชั่วโมงพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พอแล้วอันนี้คือสภาพที่ได้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสี่ถึงหกชั่วโมง ก็ค่อยมาเปิดดูนะคะพร้อมใช้งาน สี่ถึงหก ชั่วโมงปิดปิดฝาเลยค่ะปิด